พระเจ้าไม่ได้หมดหวังในคุณ มีความคิดหนึ่งใน YouTube ที่ฉันได้อ่าน แล้วรู้สึกได้รับแรงบันดาลใจเป็นอย่างมาก เธอคนนั้นเขียนไว้ว่า พระเจ้า ถ้าฉันไม่ได้ทำผิดพลาดมากมาย วันนี้ฉันคงไม่ต้องป่วย ถ้าฉันฟังพระองค์เกี่ยวกับความทุกข์ทั้งหมดที่ฉันก่อขึ้นแก่ตัวเอง ฉันคงไม่ต้องประสบกับความล้มเหลวในชีวิตเช่นนี้ ฉันอยากจะเป็นคนที่ฉันควรจะเป็นในตอนนี้ ขอทรงสถิตอยู่กับฉัน พระเจ้า เพื่อฉันจะไม่เป็นเหมือนเดิมอีกต่อไปนับจากวันนี้ เป็นความจริงที่บางครั้งสถานการณ์ที่เรากำลังประสบอยู่ เป็นผลมาจากการเลือกและความผิดพลาดของเรา เป็นความจริงที่บางครั้งพระเจ้าได้เตือนเรา ตรัสกับเรา และเราไม่ได้ฟังพระองค์ และในที่สุดเราก็นำความเจ็บปวดและความทุกข์มาสู่ตัวเอง ซึ่งนำไปสู่ความล้มเหลว แต่อย่างไรก็ตาม อย่าลืมว่าพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ดังนี้คือ ความรักมั่นคงของพระยาเวห์ไม่เคยหยุดยั้ง และพระกรุณาของพระองค์ไม่มีสิ้นสุด เป็นของใหม่ทุกเวลาเช้า ความเที่ยงตรงของพระองค์ใหญ่ยิ่งนัก เพลงคร่ำครวญบทที่สาม ข้อ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม เธอคนนั้นเลือกในทางที่ถูกต้อง เธอเลือกที่จะยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง และกลับไปหาพระเจ้า เหมือนบุตรน้อยหลงหายที่กลับมาหาพ่อ ในเรื่องนี้พ่อยืนรออยู่แล้ว และเมื่อเห็นลูกชายแต่ไกลก็วิ่งไปหาเขา และรับเอาลูกที่หลงหายเข้ามากอดไว้ในอ้อมแขน วันนี้พระบิดาที่แสนดี พระบิดาแห่งสวรรค์ที่ทรงรอคอยลูกของพระองค์ พระบิดาที่ทรงวิ่งไปสวมกอดลูกของพระองค์ และชื่นชมยินดีกับลูกของพระองค์ ใช่แล้ว คุณยังสามารถเป็นคนที่พระเจ้าทรงเล็งเห็นได้ แม้จะมีความล้มเหลว แม้จะมีความผิดพลาด แม้จะมีบาป พระเจ้ายังไม่เคยยอมแพ้ต่อคุณ พระองค์ไม่เคยหมดหวังในคุณ จงเงยหน้าและวิ่งเข้าหาพระเจ้า อ้อมแขนของพระองค์ทรงเปิดกว้างรอรับคุณอยู่ คุณคือการอัศจรรย์